ถ้าคุณเคยถูกไล่ออกจากบ้าน เหมือนเป็นแค่เศษฝุ่นที่ไม่มีค่า ลองคิดดูว่า ถ้าวันหนึ่งคุณรู้ความจริงว่า บ้านหลังนั้น ไม่เคยเป็นของพวกเขาเลย คืนฝนตกคำขับไล่ และพินัยกรรมที่ไม่มีใครอยากให้ถูกเปิด เมื่อคนที่ถูกเหยียบย่ำกลายเป็นเจ้าของตัวจริง แต่สิ่งที่รออยู่ในบ้าน ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่อำนาจ คือความลับ ที่ถูกฝังไว้ พร้อมเสียงกระซิบ ที่ไม่เคยเงียบ ถ้าคุณกล้าฟัง เรื่องนี้จะไม่ปล่อยคุณไป จนกว่าจะถึงตอนจบฝนตกหนักจนพื้นคอนกรีตเย็นเฉียบ กลิ่นดินเปียกติดปลายจมูก ฉันยืนอยู่หน้าบ้านที่เคยเรียกว่าบ้าน ประตูเหล็กปิดแน่นเหมือนหัวใจของคนข้างใน เสียงรองเท้าหนังของอาเดินใกล้เข้ามา คำพูดสั้นแข็งกระด้างพุ่งใส่หู ออกไปจากที่นี่ แกไม่มีค่าอะไรอีกแล้ว มือฉันสั่น ลมหายใจติดขัด กระเป๋าผ้าขาดเก่าหนักอึ้งเหมือนความทรงจำ สายตาของทุกคนมองเหมือนฉันเป็นเงาสกปรกบนพื้น ฉันก้าวถอย ฝนกระหน่ำใส่หน้า น้ำเย็นไหลเข้าปากมีรสขม เสียงหัวเราะเบาๆดังตามหลังมา ทนายยืนหลบฝนใต้ชายคา แฟ้มสีน้ำตาลอยู่ในมือ ดวงตาเขานิ่งผิดปกติ เขาเรียกชื่อฉันด้วยเสียงแผ่ว กระดาษถูกเปิดออก เสียงกระดาษเสียดสีกันดังชัดในความเงียบ หัวใจฉันเต้นแรงจนหูอื้อ คำว่าพินัยกรรมทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง ชื่อของพ่อปรากฏบนหน้าแรก หมึกสีน้ำเงินเข้มเหมือนเลือดแห้ง อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างประหลาด กลิ่นไม้เก่าจากบ้านลอยออกมา คำประโยคสั้นถูกอ่าน บ้านหลังนี้ ที่ดินทั้งหมด ทรัพย์สินทุกชิ้น ตกเป็นของฉัน เสียงลมหายใจของย่าสะดุดพร้อมกัน สีหน้าที่เคยเหยียดเปลี่ยนเป็นแข็งค้าง ฝนเหมือนหยุดตกในหูของฉัน อาคนนั้นถอยหลัง มือเขากำแน่น ฟันกระทบกันจนได้ยิน ความเงียบกดทับจนเจ็บหน้าอก ทนายปิดแฟ้มช้าๆ เขามองมาที่ฉัน สายตานั้นเหมือนรู้บางอย่างมากกว่าเอกสาร พื้นใต้เท้าสั่นเบาๆ ฉันหันไปมองบ้าน หน้าต่างชั้นบนเปิดอ้า ม่านขาวไหวเหมือนมีใครยืนอยู่ กลิ่นอับชื้นปนกลิ่นควันเก่าลอยออกมา เสียงไม้ลั่นดังจากด้านใน หัวใจฉันกระตุก ความหนาวไต่ขึ้นตามสันหลัง ประตูไม้เก่าค่อยๆเปิดออก เงาภายในบ้านขยับช้าๆ เสียงฝีเท้าเบาหวิวเหมือนลากไปกับพื้น กลิ่นธูปเก่าผสมฝุ่นตีขึ้นจมูก ฉันก้าวเข้าไปทั้งที่ขาไร้แรง พื้นไม้เย็นและชื้น เสียงเอียดอาดดังทุกย่างก้าว แสงจากข้างนอกส่องเข้ามาเป็นเส้นบาง ฝุ่นลอยเต้นระยิบในอากาศ ภาพถ่ายครอบครัวเรียงรายบนผนัง ดวงตาในกรอบมองตามฉัน รอยยิ้มในภาพดูแข็งผิดธรรมชาติ ลมหายใจฉันหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว เสียงประตูปิดดังปึงจากด้านหลัง ความมืดกลืนแสงทันที อากาศอับจนหายใจลำบาก เหงื่อเย็นไหลตามขมับ ฉันหันกลับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคา ดังเหมือนการนับถอยหลัง ฉันวางไม้เก่าเอนเอียง เอกสารกองหนึ่งวางไม่เป็นระเบียบ ชื่อพ่อเขียนด้วยลายมือคุ้นตา หมึกจางราวกับถูกเขียนมานาน นิ้วฉันแตะกระดาษ ความเย็นซึมเข้าผิว ตัวอักษรบางคำเลอะเหมือนถูกน้ำตา หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เสียงกระซิบแผ่วดังข้างหู เรียกชื่อฉันชัดเจน ลมหายใจอุ่นรดต้นคอ ขนลุกซู่ขึ้นทันที ฉันหมุนตัว ความว่างเปล่าตอบกลับ แต่กลิ่นบุหรี่ของพ่อยังคงอยู่ กลิ่นนั้นทำให้ใจสั่น บันไดไม้สู่ชั้นบนส่งเสียงลั่น เหมือนมีใครก้าวลงมา แสงไฟกระพริบติดดับ เงาบนผนังบิดเบี้ยวผิดรูป ฉันก้าวถอย ส้นเท้าชนโต๊ะ แจกันล้มแตกเสียงดัง เศษแก้วกระจายเหมือนคำเตือน เสียงฝีเท้าหยุด ความเงียบกดทับทุกอย่าง หูอื้อจนได้ยินเสียงหัวใจ เลือดสูบฉีดแรงจนเจ็บอก ไฟติดขึ้นอีกครั้ง เงานั้นหายไป แต่รอยเท้าเปียกน้ำปรากฏบนพื้น มุ่งหน้าไปยังห้องทำงานของพ่อ ประตูห้องแง้มอยู่ กลิ่นหมึกและไม้เก่าลอยออกมา โต๊ะทำงานยังอยู่ตำแหน่งเดิม เก้าอี้โยกไหวช้าๆ ลิ้นชักเปิดออกเอง เสียงไม้เสียดสีกันชวนขนลุก กล่องโลหะเล็กๆอยู่ข้างใน แม่กุญแจเป็นสนิม ฉันเปิดกล่อง เสียงคลิกดังชัด ข้างในมีแหวนทองวงหนึ่ง และกระดาษพับซ้อนหลายชั้น ลายมือพ่อชัดเจน หมึกเข้มกว่าหน้าก่อน ข้อความสั้นแต่หนักอึ้ง มันกล่าวถึงความจริงที่ถูกซ่อน ผนังด้านหลังโต๊ะสั่น ภาพวาดเก่าขยับ ช่องลับเผยออกช้าๆ ลมเย็นพุ่งออกมาจากด้านใน เสียงกระซิบดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาฉันเบิกกว้างโดยไม่กระพริบ เงาร่างหนึ่งค่อยๆชัดขึ้น รูปร่างคุ้นเคยจนหัวใจหดตัว ใบหน้าซีดขาว ดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เสียงนั้นเอ่ยชื่อฉันอีกครั้ง เบาแต่หนักแน่น อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ลมหายใจฉันสั่นจนควบคุมไม่ได้ พื้นไม้เริ่มเย็นจัด ความหนาวแทรกขึ้นถึงหัวเข่า มือฉันกำแหวนแน่น โลหะเย็นเฉียบจนเจ็บ เงานั้นยื่นมือมา ปลายนิ้วโปร่งแสง ความรู้สึกหนักกดทับอก เหมือนกำลังถูกบังคับให้ฟัง เสียงจากภายนอกดังขึ้น ญาติพยายามเปิดประตู ลูกบิดหมุนแต่ไม่ขยับ เสียงเคาะเริ่มรัวเร็ว เงาร่างนั้นสั่นไหว สายตามองไปยังช่องลับ เหมือนเร่งเร้าให้ฉันเข้าใจ ความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผย แสงไฟกระพริบแรงขึ้น เงาบนผนังแตกออกเป็นหลายชั้น เสียงฝนกลายเป็นเสียงกรีดร้อง หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ ฉันก้าวเข้าใกล้ช่องลับ ลมหายใจติดขัด กลิ่นเลือดจางๆลอยออกมา ความรู้สึกผิดปกติไหลผ่านทั้งตัว พื้นด้านในลึกและมืด มีบันไดหินทอดลงไป ความเย็นจากด้านล่างเหมือนเรียกหา เสียงกระซิบดังซ้อนกันหลายเสียง มือที่โปร่งแสงแตะไหล่ฉัน สัมผัสนั้นเย็นจนชา ภาพอดีตแล่นเข้าหัว เสียงทะเลาะที่เคยได้ยิน คำโกหก เสียงร้อง ประตูที่ถูกปิด ทุกอย่างไหลรวมกันในอก ญาติด้านนอกเริ่มตะโกน เสียงแตกตื่นเต็มไปด้วยความกลัว บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน ฝุ่นร่วงจากเพดาน เงาร่างนั้นค่อยๆเลือน แต่สายตายังคงจับจ้อง เหมือนฝากภาระบางอย่างไว้ ความหนักอึ้งตกลงบนบ่า ฉันยืนอยู่หน้าช่องลับ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงจากด้านล่างยังคงเรียก ความมืดเบื้องลึกเปิดอ้าอย่างหิวกระหาย ฉันก้าวลงบันไดหินทีละขั้น ผนังเย็นเฉียบจนปลายนิ้วชา เสียงลมหายใจสะท้อนกลับมาจากความมืด กลิ่นอับผสมกลิ่นเหล็กสนิมลอยหนาแน่น แสงจากด้านบนค่อยๆหายไป ความมืดโอบรัดร่างกาย เสียงหยดน้ำตกกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ เหมือนนาฬิกาที่นับเวลาถอยหลัง บันไดสิ้นสุดที่โถงแคบ พื้นดินชื้นและลื่น รอยขีดข่วนปรากฏบนผนัง ราวกับมีใครพยายามหนี ฉันยกมือปิดปาก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เสียงกระซิบดังรอบด้าน หลายเสียงทับซ้อนจนแยกไม่ออก โคมไฟเก่าห้อยอยู่กลางโถง แสงสลัวส่องให้เห็นโต๊ะไม้ตัวหนึ่ง บนโต๊ะมีเอกสารกระจัดกระจาย คราบสีน้ำตาลแห้งติดอยู่ตามขอบ ฉันหยิบกระดาษแผ่นหนึ่ง ตัวอักษรเลือนรางแต่คุ้นตา ชื่อพ่อปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมวันที่ที่ไม่เคยถูกพูดถึง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ช้าและหนัก อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว ขนแขนลุกชันโดยไม่รู้ตัว ฉันหันกลับ เงาหลายร่างยืนเรียงชิดผนัง ดวงตาว่างเปล่าจ้องตรงมา ปากขยับเหมือนพยายามพูด เสียงหนึ่งดังชัดกว่าที่เหลือ เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คำพูดนั้นแทงลึกในใจ มันกล่าวถึงความทรยศ พื้นสั่นสะเทือน ฝุ่นร่วงจากเพดาน เสียงดังสนั่นเหมือนฟ้าผ่าใต้ดิน ลมหายใจฉันขาดช่วง เงาร่างเหล่านั้นเริ่มเคลื่อนไหว ก้าวเข้ามาช้าๆ ความหนาวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ขาแข็งจนแทบขยับไม่ได้ ฉันถอยหลังชนผนัง มือสัมผัสอะไรบางอย่าง เป็นประตูเหล็กซ่อนอยู่ ผิวเย็นจัดจนเจ็บฝ่ามือ เสียงเคาะดังจากด้านบน ญาติพยายามหาทางลงมา เสียงตะโกนปะปนด้วยความตื่นตระหนก แต่ฟังดูห่างไกลราวกับอีกโลก ประตูเหล็กเปิดออกด้วยเสียงครืด ลมเย็นพุ่งออกมาแรง กลิ่นคาวเลือดชัดเจนขึ้น ท้องไส้บีบเกร็งทันที ภายในเป็นห้องแคบ มีโซ่เหล็กแขวนตามผนัง พื้นเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนลึก ความเงียบในห้องกดดันจนหายใจลำบาก ภาพจำบางอย่างแล่นเข้ามา เสียงพ่อในคืนฝนตก คำสั่งห้ามออกจากห้อง ประตูที่ถูกล็อกจากด้านนอก หัวใจฉันสั่น ความจริงเริ่มชัดเจน สิ่งที่ถูกซ่อนมานานกำลังเปิดเผยตรงหน้า เงาหนึ่งแยกตัวออกมา รูปร่างคล้ายพ่อ แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ ดวงตานั้นมองฉันอย่างอ้อนวอน มือโปร่งแสงชี้ไปที่ผนัง คราบเลือดเก่าปรากฏเป็นรูปมือ เสียงสะอื้นแผ่วดังในอากาศ ความเจ็บปวดไหลท่วมอก ฉันทรุดตัวลง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ลมหายใจสั่นสะท้าน ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจ เสียงโซ่ดังกราว เหมือนมีใครขยับในความมืด อุณหภูมิลดต่ำจนฟันกระทบกัน มือฉันกำแหวนแน่นยิ่งขึ้น แสงจากแหวนสะท้อนวูบหนึ่ง เงาทั้งหมดหยุดนิ่ง สายตาหลายคู่จ้องมาที่มือฉัน ความเงียบหนาหนักจนแทบแตก เสียงพ่อดังขึ้นชัดเจน เต็มไปด้วยความเศร้า เขากล่าวถึงการตัดสินใจในอดีต และผลที่ไม่อาจย้อนกลับ พื้นดินสั่นอีกครั้ง รอยแยกเล็กๆปรากฏ ลมแรงดูดอากาศเข้าไป เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงร้อง ญาติด้านบนกรีดร้อง เสียงโลหะกระแทกดังสนั่น บ้านทั้งหลังเหมือนกำลังทรุด ความโกลาหลดังปะทะหู เงาร่างรอบตัวเริ่มสลาย เหมือนควันในลมแรง แต่ความเย็นยังคงอยู่ ความจริงยังฝังลึกในใจ ฉันยืนขึ้นอย่างยากลำบาก สายตามองไปยังทางออก แสงสลัวจากด้านบนส่องลงมา แต่ความมืดด้านหลังยังคงเรียกหา เสียงกระซิบสุดท้ายดังแผ่ว เหมือนคำเตือน เหมือนคำสั่ง ให้ฉันรับสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ บันไดหินเริ่มสั่น ฝุ่นร่วงลงมาไม่หยุด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ฉันก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร แสงจากด้านบนสั่นไหว เสียงไม้แตกดังจากชั้นล่าง แรงสั่นสะเทือนวิ่งผ่านพื้นขึ้นมาถึงฝ่าเท้า ฉันต้องทรงตัวเพื่อไม่ให้ล้ม อากาศเริ่มร้อนสลับเย็น กลิ่นควันปะปนกับกลิ่นอับ เสียงฝนด้านบนเปลี่ยนเป็นเสียงคำราม เหมือนบ้านทั้งหลังกำลังต่อต้าน ฉันก้าวขึ้นบันได ขั้นหินบางขั้นแตกร้าว เศษหินหล่นกระทบพื้นด้านล่าง เสียงนั้นสะท้อนยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อศีรษะพ้นช่องลับ ภาพด้านบนเปลี่ยนไป ผนังบ้านเต็มไปด้วยรอยร้าว กรอบรูปหล่นแตกเกลื่อนพื้น ญาติหลายคนยืนรวมกัน สีหน้าซีดเผือด ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว ไม่มีใครกล้ามองมาที่ฉัน ทนายยืนตัวสั่น เอกสารในมือเปียกเหงื่อ ริมฝีปากสั่นเหมือนอยากพูด แต่เสียงไม่ยอมออกมา เสียงลั่นดังจากเพดาน ไม้คานเก่าเริ่มแยก ฝุ่นร่วงลงมาเข้าตา แสบจนต้องหลับตาแน่น เมื่อฉันลืมตา บางอย่างเปลี่ยนไป พื้นบ้านเหมือนยาวขึ้น ทางเดินบิดเบี้ยวผิดรูป ประตูทุกบานปิดพร้อมกัน เสียงดังสนั่น แรงสั่นสะเทือนทำให้ทุกคนเซ เสียงกรีดร้องดังระงม ฉันได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คราวนี้ดังทั่วทั้งบ้าน เสียงเดียวแต่เหมือนหลายคน มันเรียกให้รับผิดชอบ หน้าต่างสั่นกระทบกัน กระจกแตกร้าวเป็นเส้นใย ลมแรงพัดเข้ามา ม่านปลิวเหมือนร่างที่ดิ้นรน อาคนนั้นทรุดลงกับพื้น มือกุมศีรษะ เสียงพึมพำหลุดออกมา คำขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า พื้นใต้เท้าฉันเย็นจัด เหมือนมีน้ำแข็งไหลผ่าน แหวนในมือร้อนขึ้นผิดปกติ ผิวหนังแสบร้อนจนต้องกำแน่น เสียงจากใต้พื้นดังขึ้น เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหว ไม้กระดานโก่งตัว รอยแตกยาวขึ้นเรื่อยๆ ฉันรู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนบ้านกำลังหายใจ ทุกจังหวะชัดเจน ช้าและหนัก ผนังห้องโถงเริ่มซีด สีหลุดร่อนเป็นแผ่น ภาพอดีตฉายซ้อนบนผนัง เงาเด็กที่ถูกขัง เสียงร้องไห้แผ่วดัง ปนเสียงฝนในความทรงจำ ลมหายใจฉันสั่น หัวใจบีบรัดแน่น ทนายทรุดลงคุกเข่า เอกสารกระจายเต็มพื้น พินัยกรรมปลิวมาอยู่แทบเท้าฉัน หมึกบนกระดาษเริ่มเลอะเหมือนสดใหม่ ตัวอักษรบางบรรทัดเปลี่ยน เหมือนถูกเขียนซ้ำต่อหน้าตา ความจริงเพิ่มเติมปรากฏ เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีใครยอมพูด เสียงพื้นแตกดังสนั่น ช่องว่างเปิดกลางห้องโถง ลมเย็นจากด้านล่างพุ่งขึ้น กลิ่นอับเก่าแก่ถาโถม ญาติหลายคนถอยหนี บางคนล้ม บางคนกรีดร้อง ไม่มีใครกล้าขยับเข้าใกล้ ฉันยืนอยู่ตรงกลาง แรงสั่นสะเทือนวิ่งผ่านร่าง ความกลัวผสมความเข้าใจ เหมือนถูกบังคับให้ตัดสินใจ เสียงกระซิบดังชัดเจน ใกล้หูทั้งสองข้าง มันไม่ขอร้องอีกต่อไป มันสั่ง พื้นใต้เท้าฉันเริ่มทรุด ขอบช่องว่างขยาย ความมืดด้านล่างหมุนวน เหมือนปากที่เปิดรอ แสงไฟทั้งบ้านดับพร้อมกัน ความมืดเข้าครอบงำ มีเพียงแสงจางจากแหวน ส่องให้เห็นเงารอบตัว เงาเหล่านั้นยืนล้อม ใบหน้าไร้รายละเอียด แต่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ความหนักอึ้งกดทับจนแทบหายใจไม่ออก เสียงฝนด้านนอกเงียบลง เหมือนโลกภายนอกถูกตัดขาด เหลือเพียงบ้านหลังนี้ และความจริงที่ไม่มีทางหลีกหนี ฉันก้าวไปข้างหน้า ปลายเท้าแตะขอบช่องว่าง ลมเย็นปะทะหน้า หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เสียงแตกดังขึ้นอีกครั้ง แรงสั่นสะเทือนรุนแรงกว่าเดิม ผนังเริ่มเอน เพดานร้าวเป็นเส้นยาว เงาทั้งหมดจ้องมาที่ฉัน แสงจากแหวนสั่นไหว ความรู้สึกบางอย่างตื่นขึ้น เหมือนการยอมรับที่มาช้าเกินไป พื้นด้านหลังพังถล่ม เสียงกรีดร้องดังระงม แรงลมดูดทุกอย่างเข้าหาช่องว่าง ร่างคนปลิวเหมือนใบไม้ ฉันพยายามยืนให้มั่น กล้ามเนื้อสั่นไม่หยุด เสียงหัวใจดังกลบทุกอย่าง ความมืดด้านล่างยังคงรอคอย แรงลมกระชากเสื้อผ้าฉัน เสียงหวีดหวิวแทงทะลุหู ฝุ่นและเศษไม้ปลิววนรอบตัว แสงจากแหวนสั่นระริกเหมือนใกล้ดับ ฉันก็มองความมืดเบื้องล่าง ไม่มีพื้น ไม่มีที่สิ้นสุด มีเพียงเสียงเรียกต่ำลึก เสียงนั้นไม่เร่ง ไม่ดุดัน แต่หนักแน่นจนปฏิเสธไม่ได้ เหมือนคำตัดสินที่รอคอยมานาน พื้นใต้ฝ่าเท้าแตะออกเพิ่ม แรงสั่นสะเทือนทำให้เข่าทรุด มือฉันคว้าอากาศ ความว่างเปล่าตอบกลับ ภาพรอบตัวบิดเบี้ยว ผนังยืดออกเหมือนยาง เพดานต่ำลงช้าๆ บ้านกำลังบีบทุกคนไว้ข้างใน เสียงกรีดร้องค่อยๆเงียบ ถูกกลืนโดยแรงลม เหลือเพียงเสียงหายใจขาดห้วง และเสียงหัวใจของฉัน เงาร่างหนึ่งปรากฏตรงหน้า ใกล้จนแทบสัมผัส ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเสียใจ มือโปร่งแสงยื่นออกมา ความเย็นซึมผ่านฝ่ามือ ความทรงจำทะลักเข้ามา คืนฝนตก ประตูที่ปิดสนิท เสียงเคาะจากด้านใน เสียงร้องที่ไม่มีใครตอบ ความเงียบที่ยาวนาน ทุกอย่างซ้ำซ้อนในอก ฉันสะอื้นโดยไม่รู้ตัว ลมหายใจสั่นจนเจ็บ แหวนในมือร้อนจัด เหมือนเผาผิวหนังจากด้านใน พื้นรอบตัวเริ่มแยก รอยแตกวิ่งเร็วเหมือนสายฟ้า เสียงไม้หักดังต่อเนื่อง บ้านส่งเสียงครางต่ำลึก เงาร่างอื่นๆเริ่มขยับ ล้อมเข้ามาช้าๆ ไม่มีความโกรธในสายตา มีเพียงความต้องการให้รับรู้ เสียงกระซิบรวมเป็นเสียงเดียว หนักแน่น ชัดเจน มันกล่าวถึงความเป็นเจ้าของ ไม่ใช่เจ้าของบ้าน ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สิน แต่เป็นเจ้าของความจริง และสิ่งที่ถูกฝังไว้ อาคนนั้นพยายามคลานหนี มือเกาะพื้นอย่างสิ้นหวัง พื้นสุดใต้ร่างเขา เสียงร้องขาดหายกลางอากาศ ทนายพยายามตะโกน แต่เสียงถูกดูดหาย ดวงตาเขาเบิกกว้าง ก่อนร่างจะล้มลงกับพื้น บ้านสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้น ผนังถล่มทีละด้าน แสงไฟไม่กลับมาอีก มีเพียงแสงจากแหวนที่ส่องนำ ฉันยืนท่ามกลางความพังทลาย ร่างกายสั่นแต่ไม่ล้ม บางอย่างยึดฉันไว้ บางอย่างเลือกฉัน เสียงจากด้านล่างดังขึ้น ต่ำลึก หนักแน่น เหมือนหัวใจของบ้าน มันเรียกชื่อฉันอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม ไม่ใช่คำขอ แต่เป็นการยอมรับ พื้นใต้เท้าหายไปครึ่งหนึ่ง ฉันเสียหลัก แรงลมดึงร่างลง ความหนาวปะทะหน้า มือโปร่งแสงจับข้อมือฉัน แน่นกว่าที่คิด สายตานั้นมองตรง เต็มไปด้วยความฝากฝัง แสงจากแหวนสว่างวาบ เงาทั้งหมดหยุดนิ่ง บ้านเหมือนกลั้นหายใจ ทุกอย่างเงียบงัน ในความเงียบนั้น ฉันได้ยินเสียงของตัวเอง สั่น แต่ชัดเจน คำยอมรับหลุดออกมา แม้ไม่อยากพูด แม้เจ็บปวด แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แรงสั่นสะเทือนหยุดลงชั่วครู่ ลมสงบ ฝุ่นค้างกลางอากาศ เหมือนเวลาหยุดเดิน เงาร่างรอบตัวเริ่มถอย ช้าช้า เหมือนพอใจ แต่ยังไม่สิ้นสุด พื้นใหม่ก่อตัวใต้เท้า เย็น แข็ง ไม่มั่นคง ความมืดด้านล่างยังคงเปิดอ้า เสียงนั้นยังคงอยู่ ลึก อดทน บ้านไม่ถล่มต่อ แต่ก็ไม่สงบ มันรอ เหมือนฉันต้องก้าวต่อไป แหวนในมือเย็นลงช้าๆ แต่ยังสั่น จังหวะเดียวกับหัวใจ หนัก ชัด ไม่หยุดฉันก้าวถอยออกจากขอบความมืด ลมหายใจค่อยๆกลับเป็นปกติ แสงจากแหวนสว่างนุ่มขึ้น ไม่เร่งเร้าอีกต่อไป เงาร่างทั้งหมดค่อยๆเลือน เหมือนหมอกยามเช้า ความเย็นจางหายจากอากาศ บ้านเริ่มนิ่งสงบ พื้นหยุดสั่น ผนังหยุดคราง ความเงียบครั้งใหม่ไม่กดทับ แต่หนักแน่นด้วยการยอมรับ ฉันมองไปรอบตัว ผู้คนที่เหลืออยู่ทรุดนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและสำนึก ไม่มีใครเอ่ยคำใด แสงอรุณลอดผ่านหน้าต่างแตก ฝนหยุดตกโดยไม่รู้ตัว กลิ่นอับค่อยๆจาง อากาศสดขึ้นทีละน้อย ฉันวางแหวนลงบนโต๊ะไม้ ความเย็นสุดท้ายไหลผ่านปลายนิ้ว เสียงหนึ่งดังแผ่ว เหมือนคำขอบคุณ ช่องลับปิดลงช้าๆ ไร้เสียง ไร้แรงสั่น เหมือนไม่เคยเปิดมาก่อน บ้านหลังนี้ยังยืนอยู่ เต็มไปด้วยรอยแผล แต่ไม่ร้องเรียกอีก มันได้รับการรับฟังแล้ว ฉันก้าวออกไปสู่แสงเช้า แผ่นหลังเบาลง หัวใจยังหนัก แต่มั่นคงกว่าเดิม ประตูปิดตามหลังอย่างแผ่วเบา เสียงนั้นไม่ใช่การขับไล่ แต่เป็นการสิ้นสุด ของความเงียบที่ถูกซ่อนไว้มานาน